คอกีฬาพรีวิว ศึก สอง สัตว์ปีก เมื่อท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านรับมือหงส์แดงลิเวอร์พูลพรีเมียร์ลีกพรีวิวเกมใหญ่ที่ สอง สัตว์ปีกจะต้องมาปะทะกัน ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับที่ สาม เปิดบ้านรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมในอันดับที่ เก้า สเปอร์ในอันดับที่ สาม ลงสนาม สิบสาม นัด ชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ สาม เก็บได้ ยี่สิบหก คะแนน เกมนี้จะไม่มีซนฮึนมิน สตาร์ชาวเกาหลีใต้ที่เข้ารับการผ่าตัดบริเวณเบ้าตา หลังจากบาดเจ็บจากการปะทะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับโอลิมปิกมาร์เซยเมื่อกลางสัปดาห์ นอกจากนี้ยังต้องขาดริชาร์ลิสัน โรเมโร และเดยัน คูลูเชฟสกี้ ที่ยังมีอาการบาดเจ็บ ทำให้คอนเต้อาจจะต้องเลือกใช้ลูคัสมูล่าลงสนามเป็นตัวจริงเช่นเดิม เศษผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ของฝั่งสเปอร์ อาจจะต้องปรับมาใช้ระบบ สาม ห้า สอง เนื่องจากแนวรุกเดี้ยงหลายราย ประตูยังคงใช้ฮูโกโยริส สามแนวรับเป็นอิริกไดเออร์ เคมองลองเล่ เบนเดวี่ ด้านกลาง เบนดานกู ฮอยเบีย และบิซูมาจะประสานงานร่วมกัน ริมเส้นฝั่งซ้ายและขวาใช้อีวานเปริซิตและเซซิยอง ขณะที่คู่หน้าลูคัสมูล่าจะถูกดันขึ้นไปจับคู่กับแฮร์รี่เคนกัปตันทีม ด้านผู้มาเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลในอันดับที่ เก้า ลงสนาม สิบสอง นัด ชนะ สี่ เสมอ สี่ และแพ้ สี่ เก็บได้ สิบหก คะแนน ลิเวอร์พูลยังคงเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย โจเอล มาติฟ ลุยส์ ดิอาซ ดิโกโจต้ายังคงบาดเจ็บ แถมล่าสุดเจมส์มิลเนอร์ก็มีอาการบาดเจ็บเพิ่มอีกหนึ่งราย ทำให้ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของลิเวอร์พูลในเกมนี้ เจอร์เกนคล็อปจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ไอซองเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตู แนวรับโกนาเต้จะจับคู่กับฟานไดค์ในตำแหน่งเซนเตอร์ แบ็คขวาเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ฝั่งซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สัน แดนกลางสามคนนำโดยกัปตันทีม จอร์แดนเฮนเดอร์สัน เตียโกออกกันตาร่า และฟาบินโย ส่วนสามแนวรุกใช้โรเบโตฟิมิโน ดาวินนูนเยส และที่ขาดไม่ได้ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์สถิติการเจอกันของทั้งคู่ คู่นี้เจอกันมา หก นัดหลังสุดในลีก สเปอร์ไม่เคยชนะลิเวอร์พูลได้เลย โดยเป็นการแพ้ถึง สี่ เกม แต่ในฤดูกาลที่ผ่านมา สอง นัดล่าสุด สเปอร์เก็บผลเสมอได้ทั้งหมด โดยบุกไปเสมอที่แอนฟิลด์หนึ่งต่อหนึ่ง และเสมอที่บ้านของตัวเอง สอง ประตูต่อสอง ผลการแข่งขันจะเป็นเช่นไร เกมคู่นี้ลงสนามในช่วงดึกของวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายน ช่วงเวลา ห้าทุ่มครึ่ง คอบอล คอกีฬา พลาดไม่ได้